เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเปรียบเทียบกล่องเดิมโซนิกกับกล่อง API รอบไม่ตัด อันนี้ตัดรอบนะครับผมกล่องเดิม ดูดูดูเบิ้ลเบิ้ลก็ต่างแล้ว อันนั้นเบิ้ลไว
Masih sayang jangan.
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Benz Wave ร้อยเหมือนเดิมนะครับผม ผมได้กล่องเดิมโซนิกมาแล้ววันนี้นะผม ผมได้หากล่องเดิมโซนิกมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเปรียบเทียบกล่องเดิมโซนิกกับกล่อง API ตัวนี้จูนได้นะผมตัวนี้เป็นตัวจูนได้ มันจะมีตัวที่จูนไม่ได้ด้วยนะผมผมเคยใส่แล้วตัวจูนไม่ได้ มันก็วิ่งนะครับผมแต่ว่าพอจูนได้ปุ๊บมันยกกราฟขึ้น ยกกราฟไฟขึ้นปั๊บโคตรแรงเลยนะครับ รอบไม่ตัด อันนี้ตัดรอบนะครับผมกล่องเดิม เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองให้ดูว่ากล่องเดิมเนี่ย กับ API เนี่ย API เนี่ย มันต่างกันมากแค่ไหนนะครับผม ความต่างนะครับผม API ตัวนี้น่าจะไม่ถึง สองพัน มั้งเนี่ยเอมันเป็นของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม step สองเนี่ยครับผมเป็นของ ซี บี อาร์ นะครับ ใส่โซนิกก็ได้นะ ใส่โซนิกก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ได้นะครับผม เท่าที่ผมฟังช่างบอกมานะ ก็เดี๋ยวจะผมจะลองเป็นการลองขี่เพราะว่าถ้าสตาร์ทรถผมมันจะถ้าเครื่องเย็นมันจะเร่งนะผมมันจะฟังไม่ออก <coughs> เดี๋ยวผมจะไปลองขี่แล้วกัน ว่า API กับกล่องเดิมต่างกันแค่ไหนนะฮะโอเค เดี๋ยวลองจากกล่องเดิมก่อนเลย API ไว้นี่ก่อนนะครับผมอยู่นี่นะ อย่าหายนะ อุตส่าห์ได้มาฟรีแฮ่ <coughs> โอเค เราไปลองกล่องเดิมกันนะผม อ่ะเข้าไป เข้าไป เข้ายังไง เข้าไป ไว้ไง ไว้งี้ได้ไหมอืมอืมอืมเอ มันต้องเข้าได้สิ ต้องมันอยู่ท่าไหนอะเนี่ย ผมเชื่องั้น อืมเออ ไว้แม่งงี้แหละ ให้มันแม่งหายไป สายไฟขาดไปเลย เจ๊หายเดี๋ยวดูน้ำมันก่อนนะฮะ เดี๋ยวน้ำมันแม่งหมดไอ้อันนี้เดี๋ยวรุดหายไว้ โอเค น้ำมันลองได้นะผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกล่องเดิมกันก่อนเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขี่นะครับรถ ช่วงนี้หน้าอ้อยด้วย ฝุ่นแม่งเยอะบ้างผมติดถนนใหญ่ด้วย ไป เดี๋ยวเราลองกล่องเดิมกัน อันนี้ผมไม่ได้สตาร์ทเลยนะ อ่ะ สตาร์ทปุ๊บมันจะเร่งเลย อ่ะ ไป เดี๋ยวไปลองกัน ตอนแรกคันนี้มาก็เป็นกล่องเดิมนะผมแต่ว่าผมได้ไปหา API มาใส่แต่ API ตัวแรกที่ผมใส่อะจูนไม่ได้ จูนไม่ได้นะผมแล้วผมก็ไปหาอีกตัวนึงมาใส่อีกตัวนึงจูนได้แต่แม่งกล่องแม่งเอ๋อจูนไม่ได้ มันเป็นตัวที่จูนได้นะผมแต่กล่องมันเอ๋อและกล่องมันจูนไม่ได้ ผมก็เลยไปหาตัวที่สามมาโอเคจูนได้โคตรแรงผมใส่ API สามตัวแล้วคันนี้ ผ่านผ่าน API มาสามตัว แล้วผมอยากจะบอกว่า API ที่ผมใส่มาทุกตัวผมได้มาฟรีหมดเลยนะเว้ย <laughs> โคตรเท่ เบิ้ลหน่วงเลยอะเบิ้ลหนักๆเลย นั่นไง มันไม่มันมัน มันไม่เร่งอะ เดี๋ยววะโอ้ย โอ้ย ผมลืมเกียร์ โอเคเดี๋ยวเราวอร์มเครื่องก่อนนะผมนอกหมู่บ้านเหมือนเดิม แล้วกูทำไมไม่เอา API มาด้วยวะ แล้วกูจะขี่รถกลับไปบ้านทำไมเนี่ย อ้าวเว้ยทำไมกูไม่ถือมา วางไว้ทำไม โอ้ยชีวิต โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองกันดูนะผมว่ามันตัดรอบแล้วท้ายมันจะสับแล้วมันจะห้อยนะผม ดูดูดูเบิ้ลเบิ้ลก็ต่างแล้ว อันนั้นเบิ้ลไวกว่านี้นะผม ไปลอง มัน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 ดูยาวๆเนาะ มันดูยาวๆมันดูแบบว่ารอบไม่จัดมันดู ยาวแล้วมันตัดรอบ มันดูแบบว่ามันมันดูยาวแบบว่าไม่ใช่ยาวเพราะรอบเยอะนะมันดูยาวแบบยันยานอ่ะ ไอ้ลองใหม่ มัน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 ดูยาวยันยานอ่ะ มันดูยาวแบบขึ้นช้า แต่ว่ามัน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 ดูมันขึ้นช้าทุกคน ก็ เอาให้มันหายข้องเอาให้มันหายข้องใจเลยเดี๋ยวผมไปลองว้ายตำรวจ <laughs> รถตำรวจ เดี๋ยวผมกลับไปเปลี่ยน เอ พี ไอ ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาลองให้ดูเลยว่ามันต่างแค่ไหนไป โอเคนะผมเมื่อกี้แบบว่า มันดูแบบว่า มันดูยาวนะเห็นไหมมันดูยาวแต่มันยาวแบบว่า มันยาวแบบมันขึ้นช้าเออ มันยาวแบบมันช้านะครับผม ยาวมันเขาเรียกว่าอะไรรถกลายเป็นรถยาวไปเลยนะครับผม ยาวที่นี้ไม่ได้หมายความว่าดีนะผมไม่ใช่แบบว่าหูวิ่งได้เป็นโลอะไรอย่างเงี้ยผมยาวคือแบบ ยาวคือความหมายของคำว่ารถยาวคือแบบ กลายเป็นรถยาวไปเลยคือแบบช้าไปเลยอะไรอย่างงี้นะผมโอเคเดี๋ยวเราไปลอง เอ พี ไอ กันทิ้ง เนี่ยทิ้ง ก็อันนี้กล่องขอบคุณน้องฟุกมากนะผม กล่องน้องฟุก น้องฟุกก็ใส่ เอ พี ไอ เหมือนกันน้องฟุกเลยเอากล่องเดิมมาให้ยืมนะผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู เอ พี ไอ กัน ว่าจะเป็นยังไง อืม หาที่ยัดกันนะครับ ไม่ได้เลยเดี๋ยวพังนะฮะ เข้าไปสิจ้าคนดี กึดกึดโบะนี่กึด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 เออ โอ้โหหัวทิ่มเลยทีเดียว <laughs> โอเคนะผม วิ่งไปแต่มันก็หลุดออกมาอย่างเงี้ย เอาเอาเอาอย่างงี้เอ้ยนี่นี่ อ่ะกูวันนั้นกูไว้ไงวะ วันนั้นผมเอาไว้ไงวะทุกคน นั้นผมเอาไว้ได้อยู่นะ เอ๊ะวันนั้นผมไว้ยังไง โอเคเราจะอ้อมสายขึ้นมาข้างบนนะผมเพื่อเป็นการ save เซฟเตอร์ เซฟเตอร์นะฮะ เราจะย่นสายออกไป ย่นสายออกมา เออแล้วกูไม่ทำนี้แต่แรกวะ เวน ถ้าเอากล่องไว้ใกล้กล่องไฟมันจะระเบิดไหมทุกคน ปิดไม่ได้ <laughs> ไอ้มันก็อยู่ที่เดิมป่าวะ ปิดไม่ได้ เฮ้ย อืม ไว้แม่งเงี้ย ไว้งี้ดีกว่า อืม อยู่นี่แหละมึงอ่ะ อย่าดื้อนะ อืมเนี่ย มาเอ้ยเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงก่อนอย่าดื้อนะอย่าล่วงนะ อุ้ย ดูดูจากการเบิ้ลนะ เห็นไหมต่างไหม แต่ถ้าใครไม่รู้ว่ามันต่างไม่ต่างลองกอกลับไปดูตอนกล่องเดิมได้นะผม ลองกอกลับไปดูแล้วกันว่ามันต่างแค่ไหนนะ เดี๋ยวผมไปลองขี่ให้ดู กล้องผมติดไหมเนี่ย โอเคติดอยู่ ไปไปลองกัน ไป พอพอใส่ API เข้าไปอ่ะเหมือนรถสเตอร์ใหญ่ขึ้นอ่ะ เออเหมือนสเตอร์รถใหญ่ขึ้นอ่ะ แบบอารมณ์แบบความรู้สึกแบบเหมือนสเตอร์มันใหญ่ขึ้นเลยเหมือนเราใส่แบบว่าสามสิบเป็นสามสี่อย่างนี้เลย มันแบบว่าบิดนิดเดียวมันมันมันก็แบบรอบรอบขึ้นไปไวมาก เห็นไหมเบิ้ลเบิ้ลเท่าเดิมแต่แพ้อันเก่าเบิ้ลไม่แพ้เออ โอเคเมื่อกี้จอดตรงไหนอ่ะผมจอดตรงนี้นี่หว่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูนะอันอันเก่าผมเบิ้ลแล้วมันแบบว่ามันไม่แพร่อันใหม่ผมเบิ้ลเท่าเดิมแต่มันแพร่นะ เห็นไหมแม่งแบบ เออมันมันดูเหมือนรถสเตอร์ใหญ่ขึ้นอ่ะเออมันก็เจ๋งดีนะแค่กล่องใบเดียวแม่งทำให้แบบ รถแม่งแรงขึ้นได้ขนาดนี้เบิ้ลก็ต่างแล้วอ่ะ ไอ้จ้า ซี บี อาร์ สามร้อยคันนี้แรงนะผม มองไม่ได้นะ <laughs> มองไม่ได้รถคันนี้มองไม่ได้ โอเคเดี๋ยวลองดูกันสั้นๆเท่าเดิมนะผมสามสี่เกียร์ ได้ต่างไหม เห็นแม่ แบบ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 รู้เรื่องอ่ะอันนี้โคตรไวเห็นไหม ไวแบบไวแบบไวมากเลยอ่ะ ไวแบบเมื่อกี้ผมลากแบบว่าเกือบสุดเสียงเลยนะ แบบเห็นว่าไวเลยเห็นไหม ไวเลยอ่ะ เออเหมือนรถสเตอร์ใหญ่ขึ้นอ่ะ เออแม่งกล่องใบเดียวก็เจ๋งว่ะ เดี๋ยวผมว่าจะหากล่องมาใส่เวฟร้อยด้วยนะผมแต่ตัวนี้เวฟร้อยผมมาไล่อยู่ ผมก็ไล่ไล่ไล่เบา ไล่สเตอร์เอ้ยไล่ไล่ ไล่ arm เป็น arm เบาเรียบร้อยนะผมก็เดี๋ยว แต่ arm เนี้ย arm นี้อันนี้ก็แบบสวยเหมือนกันนะเบาเบาใช้ได้เลยถ้าใครสนใจ arm อยากได้ arm ก็ทักไปได้ที่เพจโปรอาร์มนะผมโปรอาร์มไทยแลนด์นะผมเดี๋ยวผมขึ้นเพจไปให้ นะผมมีทั้งร้อยยี่สิบห้า ทั้งดีมทั้งร้อยสิบมีเยอะแยะนะผมราคาไม่แพงมากเท่าไหร่ราคากำลังสวยนะผม arm ก็สวยนะผม ใครสนใจอยากได้ arm ก็ ติดต่อเพจไปได้นะผมเพจโปรอาร์มไทยแลนด์นะผมเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วกัน แล้วเราลองสักทีนึง เนี่ยรถผมแม่งกลายเป็นรถแบบเหมือนรถสเตอร์ใหญ่ไปเลยอ่ะเออมีกล่องแล้วเหมือนรถสั้นเหมือนรถไวขึ้นอ่ะเหมือนรถแบบรถสั้นสั้นลงอ่ะ สั้นแล้วไวอ่ะ ในแบบกำลังเครื่องที่เท่ากำลังเครื่องที่มากกว่าเดิมโดยที่แบบว่าแค่ใส่กล่องอ่ะ เออแปลกดี มาลองกัน เฮ้ย โค ตรแรงอ่ะ ผมก็เพิ่งเคยลองกล่องเดิมกับกล่อง API นะว่าแบบว่ามันต่างขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมผมไม่เคยลองนะว่ามันต่างต่างไม่ต่างอ่ะแต่ผมพอลองปั๊บโอ้แม่งรู้เลยเดี๋ยวผมต้องหา API มาใส่เวฟร้อยผมมั่งแล้วพอเวฟร้อยผมมาแม่งวิ่งวิ่งแม่งตันแล้วอ่ะตันกล่องไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเจอกันแน่ API กับเวฟร้อยถ้าเผื่อ API สนใจอยากเออให้ผมลดราคาผมสักหน่อยก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะมาทำอะไรอีกฝากติดตามด้วยนะผมคลิปนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย